อ้าวก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับมาเจออีกตามเคยนะครับ ตามที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปที่แล้วผมที่บอกว่า ต่อวันนี้ผมก็จะลง2คลิปนะครับผม เวลาผมก็ได้บอกไว้แล้วครับ คือเวลา 5 โมงเย็นนะครับ และ 2 ทุ่มนะครับ 2 เวลานี้ครับผมก็จะลงคลิปทันทีเลย2เวลานี้ แต่คลิปละเวลา <laughs> งงหรือเปล่า งงเหมือนกัน <laughs> ไม่น่าเลยโอเคครับ ตามนั้นครับ พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับผม ก็อย่าลืมมารับชมนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมก็กด ติดตาม กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้คลิปต่อจาก คลิปเมื่อกี้นะครับ ที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมจะทำตัวนี้ นี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นขั้นสูงเพื่อจะเอากบแดงนะครับ ขั้นเป็น จะเอากบแดงในภารกิจพิเศษนี่ครับ ใครที่ยังไม่ทำครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ไปทำได้ครับ ทำเป็นขั้นสูงก็จะได้เองครับ โอเค บัดนี้ผมก็จะทำแล้ว นะ ก็มีหัวใจเหล็ก แล้วก็ หิน แล้วก็ ของเรือดำน้ำ แล้วก็ แห่งชีวิต โอเค มันก็ใช้ของแค่นี้แหละ 6 อัน 7 อัน 8 อันก็ว่ากันไปครับ ผลิตเอาครับ ผลิตอยู่ห้องทดลองเอาครับ โอเคครับ มาเริ่มกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ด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 ตึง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  ขึ้นมาเลยลูกพ่อ ตื่นออกมา อ้าว เราก็ได้แล้วครับผม คืออะไร อ๋อ เราก็ได้แล้วนะครับ เป็นขั้นสูง ถ้าเราได้แล้วครับ เราก็ไป รับภารกิจพิเศษนะครับ มันก็จะได้กบ แดง 8 ดาว นี่ เห็นไหม เนี่ยเราก็ไปดูล่าสุดว่าเราได้จริงหรือเปล่า นี่ครับ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ขึ้นว่าล่าสุด เนี่ย สวยงามมากครับ ตอนนี้ผมมีตัวอันนี้นี่ 3 ตัวนะครับ ผมก็เอามาลงทีมนี้ซะเลย เป็นไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ก็ไปทีม B เอาลงแทนตัวไหนวะ เอาแทนตัวนี้ นี่ อย่างโหด <laughs> โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ หรือว่ากดติดตามและกดกระดิ่งจากผมนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาทำขั้นสูงให้ทุกคนดูว่ามันได้อะไรนะครับผมในเดือนนี้นะครับ เดือนนี้มันก็จะได้กบแดงครับ แค่นี้ครับ กบแดง แต่ว่าคุ้มอยู่นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมครับ พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ 5 โมงเย็นก็จะลงอีกคลิปหนึ่ง 2 ทุ่มก็จะลงอีกคลิปหนึ่งก็จะทำแบบนี้ครับทุกวันเลยนะครับ กด Subscribe กันด้วยเยอะๆนะครับผม หรือใครสามารถสนับสนุน ผมได้สนับสนุน ได้นะครับผม ผมจะ ทิ้งไว้เลยครับ เป็น wallet ก็ได้ครับ มีแค่ wallet ตอนนี้รับ wallet อยากสนับสนุนผมก็ถ้าสนับสนุนผมก็ขอบคุณมากนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ